เอ่อ Greater Israel เนี่ยจะเกิดขึ้นสำเร็จไหมครับ ในกุรอานกล่าวไว้ไหม หรือในหะดีษกล่าวไว้ไหมครับ
ไม่กล่าว ไม่กล่าวครับ
ครับ เคยขายสินค้าดีมากๆอืม
ไม่ไม่ ไม่เอ่อ ไม่ผมคิดว่าไม่สำเร็จหรือทำ
อืม
ถ้าสำเร็จระยะสั้น
อ่า
นะครับ เพราะสุดท้ายเนี่ยอิหม่ามมะฮ์ดีต้องเป็น ต้องปกครองปาเลสไตน์นะครับ
อ่า
อันนี้คืออันเนี้ยในท่านนบีบอก เพราะฉะนั้นถ้าจะสำเร็จสำเร็จระยะสั้น เอ่อ หรือไม่ก็ไม่สำเร็จ
ปกครองปาเลสไตน์แต่ว่าตอนที่ซัดกับดัจจานเนี่ยท่านอิหม่ามมะฮ์ดีจะอยู่ที่ซีเรียป่ะ
อยู่ที่ซีเรีย
เออก็คือเหมือนเดินทางไปมัสยิดที่นั่น
อ่า headquarter มุส เอ่อ เขาเอาเมืองหลวงมุสลิมตอนนั้นอยู่ที่ ที่ดามัสกัสที่ซีเรีย
อ๋ออ๋อ
แต่ว่า แต่ว่าที่ เอ่อ อาลักซาก็ ก็ ก็เป็นของเราเหมือนกัน
อืม เคยขายสินค้าขายดีมากๆเงินสะพัดสุดๆแต่หลังๆขายได้น้อยมาก ขอคำแนะนำหรือข้อคิดจากบางทั้งสองคน <laughs> หน่อย น่าจะถามคนผิดแล้วนะฮะ
มันก็เหมือนกันแหละเราอะ คือตอนนี้มีใครเขาขาย
เออเออ
เขาก็ขายกันหุ้นตกกันระนาวหมดเศรษฐกิจอย่างเงี้ย แล้วถ้ายิ่ง
อืม
ทองก็เพิ่มขึ้นขนาดนี้ ถ้ามันซัดกันก็ยิ่งไปกันใหญ่ คนมันก็ save กัน มันก็ตกหมดอะ ยิ่งถ้าคุณไม่ได้ทำค้าขายเกี่ยวกับอาหารนะ ผมว่า ถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่คน คนไม่จำเป็นเนี่ย มันก็จะร่วงเร็วขึ้นอีก
อาหารยังร่วงเลย
สิ่งที่จะ อาหารยังร่วงเลย ไอ้สิ่งที่ไม่จำเป็นนะคุณขายแบบสิ่งฟุ่มเฟือยเนี่ย มันจะไปก่อน
อืม
นอกจากกลุ่มคนของคุณเนี่ยมันมีเงินมากฟุ่มเฟือยขึ้นแล้วก็คนมันมีมากเนี่ย ก็ไม่ ไม่แน่เหมือนกัน iPhone ออกมาเครื่องละ แปดหมื่น ไม่งั้นซื้อกันอยู่ ก็ ไม่รู้มันยังไงเหมือนกัน แต่ว่า อืม แค่คนใช้จ่ายน้อยลงนะ อืม
เขาเขาซื้อกันเหรอ
ผมว่าซื้อ
<laughs>
นี่แม่งคุยกันแต่ละเรื่องเนี่ย เห็นคน โอ้ แปดหมื่น โอ้ แพงจัง เอ่อ แปดหมื่น ซื้อวัวถ้า เอ่อ ซื้อ ซื้อวัวได้ แปดหมื่น วันนี้ ซื้อวัวได้ตัวหนึ่ง แปดหมื่น
อ่า
แม่งทำภาพ ผ่านไปสองปี iPhone แม่งพัง วัวมีลูกสองตัว
อ่า
กำไรกว่า
อ่า
แต่แม่งซื้อ
<laughs>
<laughs>
ขอโทษทีผมไม่ได้ดู เรื่องนี้ฮะ
<laughs> เต็มไปหมดเลยแม่งโพสต์เรื่อง iPhone สีส้มเนี่ย
<laughs>
<chuckles> ดีแล้วนะคุณไม่ดู เมียคุณจะรัก <chuckles> ทำให้เมียรักบ้าง
ยังไม่ดูตอนนี้
<laughs>
อ่ะคำตอบคือขอดูอาครับ ขอดูอาให้เราประทานความง่ายดายนะ คือคือขายได้น้อยขายได้มากก็ก็ขอดูอาอยู่ดี นะ ขอให้เราประทานความง่ายดายกับเราอ่ะไอ้ขายได้มากเดี๋ยวมันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องอื่นตามมาก็ได้นะ ขายได้น้อยก็ดูเหมือนจะมีปัญหาแต่อาจจะมีเรื่องดีๆตามมาอัลเลาะห์กำหนดมาแล้วว่าดีทุกอย่างนะก็ก็ขอดุอาแล้วก็หมั่นขอบคุณต่อให้ คุณขายได้น้อยก็มีเรื่องต้องขอบคุณอัลเลาะห์อยู่ดีนะอย่าอย่าลืมเรื่องนี้แล้วกัน เพราะว่า เอิ่ม หนึ่งในคุณสมบัติของอัลเลาะห์เนี่ยพระองค์ให้ในสิ่งที่เราไม่ ไม่ควรจะต้องได้ด้วยซ้ำอ่ะใช่ป่ะลมหายใจเอ่ยตาที่มองเห็นหูที่ได้ยิน ครอบครัวที่ ที่ ที่ดีคือคือ หันไปรอบๆอ่ะมันมันมีเรื่องต้องขอบคุณอ่ะอืม
นี่เขาถาม
ผมผมเพิ่งฟังขนาดแบบไม่ไม่ใช่มุสลิมนะเขาบอกว่าเวลาเราล้มอ่ะ อย่าเพิ่งรีบลุก ไอ้ไอ้นี่นี่คนจีนนะอย่าเพิ่งรีบลุก มองไปรอบๆก่อนมันอาจจะมีเพชรตกอยู่ก็ได้ อืม